ครั้งนี้เป็นการถ่ายโอนไปยังอบจ.ถือเป็นอีกก้าวใหญ่ๆของการพัฒนารพ.สต.
ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการถ่ายโอนรพ.สต.ไปอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ก็คืออบจ.ก็จะเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดประชาชน
ระบบบริการที่พูดถึงนี้คือระบบบริการระดับปฐมภูมิต้องตอบโจทย์ชุมชน แล้วมันจะต้องให้ชุมชนมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับชุมชน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งถูกต้องและจำเป็นอย่างมากครับ
ถ้าเป็นส่วนราชการส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาค บางครั้งการตอบสนองปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับกฎระเบียบ และก็ขั้นตอนการทำงานต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นท้องถิ่นเนี่ยค่ะเราก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า
เราบอกว่าถ้าถ่ายโอนมาอบจ.แล้วนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนจะต้องได้รับบริการในภารกิจของรพ.สต.ที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีถ่ายโอนไปอบต.และเทศบาล ซึ่งก็พบว่าหลายแห่งที่ถ่ายโอนไปได้จัดบริการที่ดีขึ้น ฝั่งอบจ.นี้ก็คงจะต้องตั้งกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมบุคลากร
สช.ก็พยายามที่จะเติมเต็มนะครับกับผู้ที่จะรับผิดชอบในการจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่เพื่อให้เขามีแนวคิดครอบคลุมโดยเฉพาะเรื่องชุมชนเข้มแข็งและการมีส่วนร่วม
มันจะต้องมีระบบการส่งต่อ ทั้งส่งต่อผู้ป่วย ส่งต่อทั้งระบบข้อมูล และที่สำคัญมากคือส่งต่อทางวิชาการ
ผมคิดว่า MOU เนี่ยมันเป็นกลไกทั้งทางสังคมและทางกฎหมาย ในเชิงเนื้อหาคือข้อความที่เขียนไว้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกอ้างอิงและตีความ มันจะเป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญครับ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้จริง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับระบบสุขภาพก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนและร่วมกันในการที่จะทำให้ระบบสุขภาพท้องถิ่นเนี่ยเป็นไปอย่างที่มีประสิทธิภาพทางกองสาธารณสุขของอบจ.เนี่ยสามารถที่จะขอรับความร่วมมือต่างๆทางหน่วยงานต่างๆก็ยินดีนะครับ
ถ้าถามว่าเราสามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าพยายามจะทำให้ได้ 100% ด้วยการวางแผนงานที่ดี ด้วยการรู้ว่าศักยภาพเราอยู่ตรงไหน รวมทั้งงบประมาณที่เราจะได้รับ ซึ่งอันนี้มันจะต้องมีการวางแผนนะคะ
ก็บอกตรงๆว่าในฝั่งอบจ.เองเนี่ยเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องบริบทเรื่องเหล่านี้ ดังนั้นสช.นี่แหละครับจะเป็นผู้ที่มีบทบาทที่สำคัญในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจว่าทิศทางบริการสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชนในภารกิจของรพ.สต.เนี่ยทิศทางมันควรจะเป็นยังไง